สวัสดีครับ ผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมานะครับผมรีวิวในการใช้งานนะครับ และผมจะเล่าประสบการณ์ที่ผมใช้งานมาครับ กับเจ้าตัว Xiaomi Pad ห้า นะครับ ในตัวเริ่มต้นนะครับก็คือตัว แรม หก รอม หนึ่งสองแปด นะครับ กับราคาที่ผมจ่ายไปก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผมเกือบเกือบเท่า iPad Gen เก้า ครับ แต่ iPad Gen เก้า จะแพงกว่าประมาณ สี่ร้อย ครับผม ผมได้ของแถมก็คือตัวฟิล์มนะครับ กับตัวเคสที่ผมใช้งานครับ ก็คือตัวเคสคือเป็นแม่เหล็กนะครับผมนี่เลย ผมจะขอพูดก่อนนะครับ ก็คือใช้งานดีมากครับผมมันสามารถเป็นแม่เหล็กในการดูด แล้วมันก็ไม่ได้หลุดง่ายๆนะครับผมในที่แถมมาคือไม่ได้กิ๊กก๊อกคือดีมากครับ แล้วก็หัวชาร์จที่มาให้กับกล่องก็ถือว่าเป็น fast charge คือดีมากครับผม แล้วก็ผมจะพูดถึงในการใช้งานนะครับเกี่ยวกับพวกการเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ พวกเล่น Facebook ไลน์ หรือว่าเล่น TikTok ครับผมรู้สึกว่าการใช้งานครับดีทุกอย่างครับ ตัว ไลน์ ก็การแจ้งเตือนคือดีมากครับผมอันนี้ชื่นชม TikTok นี่คือเต็มจอนะครับในการใช้งานเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะครับว่ามันจะไม่เต็มจอนะครับ ไอ จี ก็เหมือนกันครับ เต็มจอดีครับผมในการใช้งานถือว่า แล้วก็สามารถใช้ในงานนะครับผมก็คือรู้สึกว่าการใช้งานกับหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ก็คือดีมากครับ Facebook ครับบางทีมันอาจจะไม่ได้เต็มจอนะครับผมนี่เห็นไหมครับนี่ครับ Facebook มันไม่ได้เต็มจอเหมือน iPad นะครับ แต่มันก็โอเคครับในการใช้งานครับผม แล้วก็ผมใช้ในการฟังเพลงใน Spotify ครับผมรู้สึกว่าเสียงมันโอเคมากครับดูเสียงครับ ดูเสียงนะผมขอเปิดเพลงสักเพลงแล้วกันนี่เปิดนานไม่ได้ครับ เดี๋ยวลิขสิทธิ์ว่าครับผม นี่ครับดูเสียงครับ เห็นไหมครับว่าเสียงคือมันมีมิติดีมากครับ เพราะว่าลำโพงมันเป็นสี่ตัวนะครับ แล้วก็รองรับ Dolby นะครับผมระบบเสียงแบบ Vision Atmos ครับก็คือดีมากครับในการใช้งานของผมนะครับผม แล้วก็ตัวการใช้งานนะครับ หน้าจอครับในการดู YouTube นะครับผมก็คือสามารถรองรับนะครับผมดูนะครับผมจะเปิดให้ดูนี่ครับ สามารถรองรับนะครับ ก็คือเป็นแบบว่านี่ครับ เป็น สี่ เค เอช ดี อาร์ ครับผมดูเลยนะครับผมว่าระบบเสียงคือดีมากแล้วก็ สี่ เค คือหน้าจอคือไม่ได้ขี้เหร่นะครับผมดูนะครับเห็นไหมครับหน้าจอ อันนี้ผมเปิด สี่ เค นะครับรองรับเนี่ยดูครับสีสันคือสวยงามมากเลยครับ อันนี้ผมขอชื่นชมกับหน้าจอตัวนี้ครับ สีสันคือโอเคมากครับในการใช้งานดูครับดินสอเป็นหลักครับผมดูเลย เห็นไหมครับว่าการเก็บสีต่างๆผมว่ารุ่นนี้หน้าจอสีสันสวยมาก อันนี้ผมขอชื่นชมกับรุ่นนี้นะครับ คือหน้าจอคือโอเคมากครับ สีสันสวยงามแน่นอนครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับว่าสีดำมันจะเก็บ contrast สีดำได้ดีมากเลยครับ กับหน้าจอตัวนี้ผมว่าเอามาเล่นเกมคือโอเคมาก เอามาดูหนังฟังเพลง Netflix คือรองรับนะครับ Netflix ก็คือรองรับแล้วผมเปิด Netflix ให้ดูนะครับว่ามันจะรองรับแบบไหนนะครับ อันนี้ผมจะรีวิวตามผู้ใช้งานจริงๆนะครับว่ามันเป็นไงบ้างครับ ถ้าไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีครับ อย่างเช่น Facebook ครับ บางทีเราเล่นแล้วมันไม่เต็มจอครับ แบบที่ผมพูดนั่นแหละ Facebook แต่สีสันหน้าจอผมให้เต็มสิบเลยครับกับรุ่นนี้ ถ้าเทียบกับ iPad Gen เก้า ผมให้ตัวนี้คะแนนกินขาดแน่นอนครับกับหน้าจอนะครับ ตัวนี้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon แปดหกศูนย์ นะครับ เห็นครับว่ามันเก็บสีดำ สีดำมันจะอ่านไม่มืดสนิทนะครับ แต่มันก็ดีกว่าจอ Gen เก้า นะครับ ที่สีดำบางทีแสงมันจะออกมานะครับ เห็นครับว่า contrast ในการเก็บคือดีมากนะครับ อันนี้ผมขอชื่นชมนะครับ แล้วเสียงระบบเสียงก็คือโอเคมากครับ ดีครับระบบเสียงผมฟังแล้วคือว่าโอเคครับ การเล่นเกมนะครับ พับ จี Mobile Free Fire หรือว่า Genshin Impact หรือว่า Free Fire Max หรือว่าเกมต่างๆครับ พวก อาร์ โอ วี เล่นได้อย่างไหลลื่นนะครับ แล้วก็สามารถปรับเกือบๆได้สูงสุดทั้ง อาร์ โอ วี คือปรับได้สูงสุดกราฟิกดีมากครับ วันนี้ผมเล่นแล้วรู้สึกว่า แต่บางทีครับมันจะหนักมือนิดหน่อยครับ เวลาเรากดเราอาจจะปวดแขนนะครับ แต่ผมว่าโดยรวมในการใช้งานผมว่าโอเคมากครับ แล้วก็การเชื่อมต่อเมาส์ก็คือสามารถเชื่อมต่อได้เลยครับ เห็นไหมครับว่าจะมีลูกศรครับ คล้ายๆกับตัว iPad ครับ เป็นวงกลมนะครับ ไม่ใช่เป็นเคเซอร์นะครับผม แล้วก็หน้าจอนะครับก็สีสันนะครับผมสวยงามครับ แดงเขียวน้ำเงินก็สีสันคมชัดดีครับ แล้วหน้าจอตัวอักษรครับมันไม่ค่อยเห็นเม็ดพิกเซลครับ เพราะว่าหน้าจอเป็นขนาดหน้าจอ สอง เค ทำให้สีสันหน้าจอมันโอเคมากครับในการใช้งานนะครับ แล้วก็ Netflix นะครับที่ผมจะเปิดให้ดูเดี๋ยวผมเปิด Netflix ให้ดูก่อน นี่ เห็นไหมครับว่า Netflix นะครับผมก็สามารถนะครับผม ผมขอ หาสิ่งกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับว่ามันรองรับระบบเสียง Dolby Atmos หรือว่า Dolby Vision นะครับ หรือว่าระบบเสียงที่มันคมชัดนะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมก็พูดตามความเป็นจริงนะครับ เพราะว่าผมคือผู้ใช้งานจริงๆนะครับผม นี่ นี่ครับ แล้วก็อันนี้เห็นไหมครับว่ามันรองรับนะครับ เป็น แอล หนึ่ง นะครับ นี่ แอล หนึ่ง ครับ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดู รองรับ Netflix นี่ครับ เป็น แอล หนึ่ง จริงๆครับ ในการรองรับ Netflix นะครับ แล้วก็ในส่วนในการใช้งานนะครับ ที่เพื่อนๆถามมาว่าตัว PowerPoint ตัว Google Sheet หรือว่าตัวผมจะพูดถึงพวก สาม Office สามหกห้า นะครับ พวก PowerPoint ครับ PowerPoint ทำงานนะครับผมในการโหลดฟอนต์หรืออะไรก็คือผมล็อกอินผ่าน สามหกห้า ใช้แบบรายปีครับ เสียตังค์หารกับเพื่อนไม่เกินปีละ สี่ร้อย ครับ เพื่อนๆก็ลองไปหารดูนะครับ นี่ก็เราสามารถโหลดฟอนต์เพิ่มฟอนต์ได้ครับผมในการใช้งานนะครับครับ ก็ใช้งานผ่านเมาส์ได้ปกตินะครับ แล้วก็ตัว Excel ครับ ก็สามารถใช้ตารางการคำนวณที่เราใช้ใน Office สามหกห้า ใน พี ซี แล้วเซฟ มันก็สามารถเปิดได้เหมือนกันนะครับ กับเจ้าตัวนี้นะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ก็สามารถเปิดได้ครับผม สาม สี่ แล้วก็ตัว Excel นะครับ ก็สามารถเปิดได้ปกตินะครับ แล้วก็สามารถใช้ตารางการคำนวณได้ปกตินะครับ ก็ถือว่าโอเคมากครับในการใช้งาน ผมว่ารู้สึกการใช้งานได้อย่างไหลลื่นครับ กับตัว Office สามหกห้า ครับผม แล้วก็ตัว Word นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นฟอนต์ไทยสารบรรณก็สามารถใช้งานอย่างไม่มีปัญหาครับผม นี่ มีแทรก มีวาง มีเค้าโครง มีรีวิว แล้วก็มีมุมมอง มีตาราง ทุกอย่างครับผมสามารถใช้เป็นตัวแบบว่าเป็นเวอร์ชันภาษาไทยได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับ ในการทำงานนะครับ กับตัว Office สามหกห้า นะครับผม แล้วก็ตัวกล้องนะครับที่ผมประทับใจก็คือกล้องหลังนะครับ มันไม่ได้ขี้เหร่นะครับ มันในการใช้งานคือสามารถเปิดแฟลชได้นะครับ แฟลชก็คือสีสันก็คือสวยงาม โอเค ใช้งานตามสไตล์แท็บเล็ตผมว่ามันดีมากครับในการใช้งาน แต่วิดีโอมันอาจจะมีการสั่นนิดหน่อยนะครับผมในการใช้งานนะ กล้องหน้าผมว่ามันไม่ได้ขี้เหร่นะครับผมในการใช้งาน สามารถใช้ผ่าน Google Meet หรือว่า Zoom ก็อย่างมีปัญหาครับ นี่เห็นไหมครับว่ากล้องหน้าเก็บคอนทราสต์หรือว่าเก็บสีสันในการใช้งานได้ดีครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมว่ามันสามารถเก็บได้ดีนะครับ นี่ครับ ผมใช้งานมาผมก็รู้สึกว่าประทับใจในการใช้งานต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเล่นเกม หรือว่าการเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กผมใช้งานในการตัดต่อ ผมใช้ตัว Cut ในตัว Play Store ที่ผมโหลดมาครับผม Shortcut นะครับ รู้สึกว่าตัดต่อ Render ก็ถือว่าเร็วนะครับผมในการใช้งาน แต่มันอาจจะไม่สู้ระบบ iOS ที่มีตัว iMovie หรือว่าตัว LumaFusion ที่ตัดต่อได้ดีนะครับผมในการใช้งานนะ นี่ตัวเล่นเบราว์เซอร์ต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนต่างๆ ผมรู้สึกว่าการใช้งานมันดีมากครับ กับตัวแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ ผมรู้สึกประทับใจมากครับในการใช้งานสำหรับผมก็จะมารีวิวตามผู้ใช้งานจริงเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมว่าเพื่อนๆถ้าใช้งานว่ารุ่นไหน Android ผมให้รุ่นนี้ครับ เป็นราคาที่ประหยัด แล้วก็รุ่นที่ประหยัดอีกก็คือพวก Realme Pad ห้า หรือว่า Realme Pad นะครับผมที่เคยใช้กันผมว่า Realme Pad ก็ใช้งานดีครับ น้ำหนักเบาพกพาง่าย ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์ดีครับ แต่น้ำหนักมันอาจจะหนักไปนิดนะครับผมในการใช้งานแต่โดยรวมผมว่าใช้งานในการเล่นเกมต่างๆ ถือว่าโอเคมากครับในการใช้งานนะครับสำหรับวันนี้ PrePlay ก็จะไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ